อืม อ่าไม่รู้ลุงจะได้ยินหรือเปล่านะ อันนี้ เป็นหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรีนะลุงนะ นะครับ อ่า ลุงชื่อ ลุงสมบูรณ์เปลี่ยนน่วมนะ ถูกไหม
ไม่ไม่ได้ยินครับ
ลุงสมบูรณ์เปลี่ยนน่วม
ชื่อนายสมบูรณ์เปลี่ยนน่วม
ฮะ
นายสมบูรณ์เปลี่ยนน่วมใช่ไหมใช่สิ นายสมบูรณ์เปลี่ยนน่วมชื่อใช่ไหม
ครับครับสมมติเป็นร่วมครับ
อ่า อ่านั่นแหละ นะเดี๋ยวจะให้ญาติบอกแล้วกันนะ
จ้า
ศาลจังหวัดมีธัญบุรีเนี่ยเขาออกหมายจับลุงนะครับในเรื่องที่ลุงเนี่ยได้ไปใช้ปืนยิง นะลูกชาย นะครับเสียชีวิตนะครับ ก็ อันเนี้ยเป็นหมายจับนะในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาต นะครับลุงได้ทำจริงไหม
ฮะ
ได้ไปยิงเขาจริงไหม
ยิงยิงยิงน้องจริงไหมจริงไหม
ยิงลูกยิง
ฮะ
ได้ยิงยิงอ่ะยิงลูกชายจริงไหม
ลูกชาย
ยิงอ่ะ
เออจริงไหม
ยิงก็
ยิงไปกี่นัด
ครับครับ
ยิงกี่นัด
ยิงกี่นัดพ่อ
อ่าทีแรกสาม
อืม
ผมที่ผมทำแผลอ่ะ
ครับ
มันไม่ตายผมก็ไปซ้ำสอง
อ่า
ไม่เท่านี้ครับ
ครับก็เท่านี้นะ
เป็นความจริง
ครับก็ขอ
คนเดียว
ครับแล้วทำไมไปยิงเขาล่ะ
ครับ
ทำไมถึงได้ไปยิงลูกชายมันอ่ะ
ทำไมไปยิงน้องอ่ะทำไมไปยิงน้อง
ฮะ
พ่อยิงน้องทำไม
ยิงสบาย
เออ
โอ้โหมันมันทนไม่ไหวครับ
นั่นเป็นยังไงครับ
สามสิบปีมันทรมานผม
อืม
เสียสุขภาพหมดเลยครับ
มันทรมานยังไง
โอ้โห
ตีมันหยิกมันทุกอย่าง
เตะต่อยตีตีหลัง
อืม
ขาผมเสียตีตีหัวหูดับหมดครับ
อืมอืม
ร่างกายผมหมดครับ
แล้วปืนอยู่ไหน
หัวเหยโอ้
อืม เอา ใช่กระบอกนี้ไหน
ใช่ครับ
อ่าอันนี้นะ
ครับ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 
ลุงได้ปืนมาจากไหน
อ่ะ
ได้ปืนเนี่ยมาจากไหน
ได้ปืนมาจากไหนซื้อปืนมาจากไหน
ผมซื้อมาสามปี จาก วัยรุ่นมาขาย
อืมเท่าไหร่
ผม ผมเก็บไว้
ราคาราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อราคาเท่าไหร่
ห้าพัน
อ่า
ไม่ได้เอามายิงมันถ้าผมยิงผมยิงไปแล้วสามสิบปีความรักลูก
อืม
ผมเอามาป้องกันตัว
อืม
ผมอยู่คนเดียวคนแก่
อ่า
มันมากันเรื่อยเลยมันจะบางคนก็มาล่อลวงให้ผมเล่นหุ้นเล่นอะไรผมกลัวผมก็ว่าป้องกันตัวว่า
อืมอืม
ผมไม่ได้ทำอะไรใคร
อืม
ครับไม่ได้เรียกว่าจะยิงลูก
อืม
แต่วันนั้นมันสุดความสามารถของผมมัน ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
มันเต็มที่แล้ว
ครับมันมันเหลือทนสามสิบปีครับ
อืม
มันหมดทุกอย่างในชีวิตครับ
อืมอืม
ผมไม่รักเหลือเกินคนสุดท้องของผม
อืม เขาเขาติดยาหรือไง
ตอบได้แค่นี้ ครับ
ลูกชายคนนี้ติดยา ยาบ้าหรืออะไรครับ
พ่อมันติดยาบ้าไหม
ฮะ
ไอ้น้องมันติดยาบ้าไหม
เขาเหรอ
เออ
โอ้มันติดยาบ้า
อืม
มันติดผง
ติดผมเหรอ
มันใส่
มายี่สามสิบปี
อืม
ลักขโมย ก่อความวุ่นวาย
อืม
ผมก็อับอายเขาสั่งสอน